ก็แม่นี้ออกมาแล้วนะครับ แม่นี้ฝากผสมนะครับ ออกมาแค่หกนะครับ ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะครับ ก็ช่วงนี้งดรับฝากก่อนนะครับ เพราะว่ามันเดี๋ยวเอามาแล้วก็เสียเวลาไข่จะเสียนะครับ ตอนนี้ก็คืนไปให้หมดแล้วนะครับ แม่ที่ฝากผสมนะครับ บางคนก็ได้ลูกไปด้วยบางคนก็ไม่ได้นะครับ แม่นี้ฝากผสมได้อยู่หกนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ เมษานะครับ อ่า ขนาดว่าไข่อยู่ในแบบโอ่งนะครับ บางแม่นี่เสียนะครับ ไข่ แม่นี้ดีหน่อยนะครับ ออกมาหก ฟักอยู่เก้านะครับ เสียไปสาม ก็เดี๋ยวจะติดต่อลุงเจ้าของไว้นะครับ ว่าออกมาหกนะครับ